เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา พลตรีกิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการเยาวชนไทยร่วมใจห่างไกลยาเสพติด ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงเรียนขามแก่นนคร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีคณะผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คณะผู้บริหารโรงเรียน เข้าร่วมในพิธี พร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนทุกระดับชั้น เข้าร่วมอบรมในโครงการ ซึ่งจัดโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น โดยมีวิทยากรให้ความรู้การป้องกันปัญหายาเสพติด ครูD.A.R.E. จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 อบรมให้ความรู้ในห้วงเช้า ต่อจากนั้นในห้วงบ่าย แยกกลุ่มฝึกปฏิบัติและเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ในบริเวณชุมชนใกล้เคียงกับโรงเรียน โดยมณฑลทหารบกที่ 23 ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนประจำอำเภอเมือง เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนได้ตระหนักรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันและให้ชุมชนร่วมมือร่วมใจในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน